ผู้หญิงไทยกลุ่มไหนบ้างที่ต้องปรับสมดุลฮอร์โมน เมื่อฮอร์โมนลดลงมันทำให้ผู้หญิงดูแก่ค่ะ และระดับฮอร์โมนที่มันไม่สมดุล มันยังส่งผลต่อความผิดปกติของร่างกายอีกหลาย ๆ อย่างเลย อันแรกคือระบบเผาผลาญของเรา มันจะไม่ค่อยดีค่ะ เราจะอ้วนง่ายขึ้น อันที่สองจะสังเกตว่าดูแลเหมือนเดิม แต่ทำไมผิวพรรณเนี่ยเหี่ยวแห้งนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำมันเริ่มมาเต็มไปหมดเลยค่ะ อันที่สามหลับยากหลับไม่สนิทตื่นกลางดึกตื่นแล้วนอนต่อไม่ได้ทำให้เราโทรมซึมเศร้าแล้วก็ความจำเสื่อมอีกด้วยค่ะ อันที่สี่ความต้องการทางเพศลดลงและยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดแล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดอีกด้วยค่ะ หลายคนจะหาทางออกที่เป็นการจัดการที่ปลายเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ฮอร์โมนทดแทนหรือการใช้ยานอนหลับ ซึ่งมันส่งผลอันตรายกับร่างกาย ซึ่ง สาม กลุ่มนะคะ ที่จำเป็นต้องปรับสมดุลฮอร์โมนมีกลุ่มไหนบ้างเภสัชภรภัทรจะบอกให้ฟังวันนี้ค่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ผู้หญิง สี่สิบ up ค่ะ กลุ่มนี้ฮอร์โมนเอสโตรเจนจะเริ่มลดลงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราเนี่ยบางทีแค่ สามสิบ ปลายๆนะคะ เริ่มมีอาการเหมือนคนวัยทองเลยค่ะ เป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายนะคะ ว่าเราต้องปรับสมดุลฮอร์โมนแล้วค่ะ อันที่สองคือกลุ่มที่ตัดมดลูกรังไข่ การตัดรังไข่เท่ากับฮอร์โมนเราเหลือศูนย์เลยนะคะ รุนแรงกว่าหมดประจำเดือนตามธรรมชาติอีกค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้จำเป็นมากๆที่จะต้องดูแลร่างกายโดยการปรับสมดุลฮอร์โมนค่ะ กลุ่มที่สามนะคะ คือกลุ่มวัยหลังหมดประจำเดือนค่ะ เราหมดประจำเดือนก็จริง แต่ฮอร์โมนเนี่ยมันค่อยๆลดลงและมันลดลงทุกวันไปเรื่อยๆตลอดชีวิต แปลว่าเราอาจจะมีอาการรุนแรงขึ้นมาตอนไหนก็ได้ ดังนั้นการปรับสมดุลฮอร์โมนมันจะช่วยลดอาการเหล่านี้ค่ะ วิธีที่ปลอดภัยและมั่นใจว่าไม่มีความเสี่ยงการเกิดมะเร็งมดลูก ไม่กระตุ้นการเกิดมะเร็งเต้านม นั่นก็คือการใช้สารสกัดจากธรรมชาติค่ะพรพัฒน์แนะนำนะคะ ตังกุยสิทธิบัตรจากเกาหลีค่ะ มีการใช้มายาวนานมากกว่า สิบ ปี สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก มีการศึกษาวิจัยทางคลินิก ลดอาการของสาววัย สี่สิบ up ได้ถึง สิบ อาการปลอดภัย แล้วก็สามารถเคลมประสิทธิภาพบนกล่องของสินค้าได้เลย อย.แคนาดา อย.อเมริกา อย.เกาหลี ไม่มีสารไหนในโลกที่ทำแบบนี้ได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะยังรวมสารสกัดจากธรรมชาติถึง สิบหก ชนิดจาก ห้า ประเทศทั่วโลกชั้นนำนะคะ ไว้ใน Estella Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ นี่คือสินค้าวัยทองไทยตัวแรกที่ได้รับรางวัลการันตีระดับโลก มั่นใจว่าปลอดภัยและประสิทธิภาพดีแน่นอน เพียงวันละ สอง เม็ดก่อนนอนเท่านั้นค่ะ การันตีว่านี่คือสูตรที่ดีที่สุดสำหรับปรับสมดุลฮอร์โมนในผู้หญิงวัย สี่สิบ อัพอย่างแน่นอนค่ะ